ไปกับตูนวันนี้จะพานั่งรถบัสจากสิงคโปร์ไปเที่ยว KL มาเลเซียค่ะ ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงก็ถึงแล้ว การเดินทางสะดวกสบายแล้วมันก็ได้ความสนุกเป็นอีก feel หนึ่งเลยนะทุกคน
บูกิตบินตังหรือสยามบ้านเรา หรือ ออร์ชาร์ดสิงคโปร์
พอถึง KL ปุ๊บตุนก็ไม่รีรอที่จะไปย่านช้อปปิ้งอยู่ที่ย่านบูกิตบินตัง ให้ความรู้สึกเหมือนสยามบ้านเราเลยค่ะ หรือถ้าเป็นสิงคโปร์ก็คล้ายๆกับถนนออเชิร์ดนั่นเอง ตามถนนสองข้างทางคือคนเยอะมากจริงๆ ให้ความตื่นตาตื่นใจอ่ะเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ตูนมาเที่ยว KL มาเลเซีย และตูนเป็นคนชอบนวดมากๆ เพราะฉะนั้นจะพลาดได้ยังไงล่ะคะ หลังจากนวดเสร็จตูนก็ไปเดินต่อที่ Food Street จรันอัลลอร์ถนนค่อนข้างยาวและมีร้านอาหารให้เราได้เลือกเพียบ ส่วนคนก็เยอะมากเช่นกันค่ะ เดินไปเดินมาก็เริ่มหิวตูนเลยเลือกร้านอาหารที่เป็นสไตล์ local ของมาเลเซียค่ะ อ่ะ ชนแก้วก่อน ส่วนอาหารของเขาหน้าตาก็จะคล้ายๆกับสิงคโปร์ค่ะ แต่รสชาติอาจจะต่างกันนิดหน่อย แต่ใด ๆ แล้วการมาเที่ยว KL วันแรกถือว่าจบอย่างสวยงาม